หนึ่งคำถามเข้ามาครับหนึ่งคำถามนี้ถามดีมากเนาะ ถามว่าคนเป็นทรงตาล่วงวิญญาณเร่ร่อนเข้าได้ไหมอืม นี่คำถามดีนะ กับผมสรุปรวมให้เลยแล้วกันนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นร่างทรงอะไรกันแล้วแต่ นะร่างทรงไส้จีนอีทรงกองอีทรงมา นะครับหรือว่าทรงองค์เทพนะทรงองค์นั่นองค์นี้หรือว่าทรงตาพรานทรงตาล่วงทรงอะไรกันแล้วแต่หนึ่งคำถามถามเข้ามาว่าทรงเลววิญญาณเร่ร่อนนะหรือว่าสัมภเวสีต่างๆ จะเข้าได้ไหม ผมตอบตรงๆเลยชัดเจนเลยนะครับว่าเข้าได้ จริง นะบางคนว่าเข้าเพื่อได้กันเป็นศักดิ์สิทธิ์ใช่ครับเมื่อใดก็แล้วแต่ถ้าคุณปฏิบัติตัวดีนะทำตัวดีนะเข้ากันอยู่รักษาร่างอยู่กับร่างตลอด แน่นอนไอ้นี่ไม่มีใครก้าวหรือทำไรเราได้ แต่ถ้าเมื่อใดก็แล้วแต่เดินไม่สนใจ เดินปฏิบัตินอกลู่นอกทาง ไม่ถือศีลไม่ปฏิบัติแน่นอนครับเขาก็เรียกว่าเขาทุ่มราง หรือลงโทษประมาณนั้น นะอาจจะมีสัมภเวสีอาจจะมีพี่เรร่อนอาจจะมีอะไรก็แล้วแต่แอบแขว้งรางเราได้ ไอ้นี่ผมเชื่ออย่างนั้นเลยก็จริงเทแน่นอนนะครับ ไม่ใช่เฉพาะตาล่วงไม่ใช่เฉพาะคนที่ทรงตาพรานหรือว่าทรงไส้ในก็แล้วแต่ ถ้าเตินทรงไส้ในเตินต้องถือต้องปฏิบัติ นะครับเพราะนั่นคือศักดิ์สิทธิ์แต่ถ้าเมื่อได้เลวเตินไม่ถือไม่ปฏิบัตินาทำผิดกฎ นาสัมมาเรเทเมาไม่ถือศีล นะครับนะไอ้นี่ก็ ผมเชื่อ ว่าสักวันหนึ่งของไม่ดีมันก็เสกเรามาได้เช่นเดียวกันเอาฝากไว้ได้นะครับหนึ่งคำตามตามเข้ามาบอกเลยครับไม่ว่าเราเป็นร่างทรงอะไรก็แล้วแต่อย่าถือตนว่าฉันเป็นร่างทรงนี่อะไรก็เข้าร่างฉันไม่ได้อะไรก็ทำไรฉันไม่ได้ ผมเชื่อว่าทำไรไม่ได้จริงถ้าเตือนปฏิบัติแล้วก็ไม่ผิดแต่ถ้าเมื่อใดก็แล้วแต่เตือนไม่ปฏิบัติเตือนผิด เตือนอะไรก็เข้าได้ในเมื่อไม่มีใครดูแลร่างตนแล้วใช่ไหมคนที่เป็นร่างแบบนี้ก็จะรู้ดีนะครับ